การ์ตูนช่อง PJ ครับ ตอนผีเปรตที่ศาลเจ้า
เราต้องกลับบ้านกันแล้วนะ ได้ยินเรื่องเล่าไหม ตกกลางคืนศาลเจ้าข้างสวนสาธารณะจะมีผีเปรตออกมาจับเด็กไป
ผีเปรตหนูไม่กลัวหรอก หนูอยากเล่นกับพี่มากกว่า
อย่าทำเป็นเล่นเชียวนะ อย่ามาตอนกลางคืน ถ้าได้ยินเสียงวีดวีดให้วิ่งหนีเลยนะ
ฮ้อย ลืมสมุดการบ้านไว้ซะได้ อยู่ไหนนะ จำได้ว่าวางไว้แถวนี้นี่นา เสียงอะไรอะ
อย่าลืมที่พี่บอก ได้ยินเสียงวีดวีดให้วิ่งหนี
อะผี ผีเปรต ผีเปรตมีจริงๆด้วย
หิว
ขาขาไม่ขยับเลย พี่จ๋า พ่อจ๋า แม่จ๋า ช่วยด้วย